สวัสดีครับ พบกับรุอีกครั้งครับกับช่อง KNOW Name ก่อนหน้านี้เรามี e-Coupe รีวิวไว้แล้วคันหนึ่งหน้าตาแบบนี้แหละ แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆก็ถามว่า อ้าวแล้วไม่มีตัว เอ เอ็ม จี เข้ามาเหรอแบบ full option น่ะ วันนี้มีมาแล้วครับ อี สองห้าศูนย์ Coupe AMG สภาพสวยมากๆ เป็นรถปี สองพันสิบหก มือเดียวเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สวยๆแบบนี้ ราคาแค่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ไปชมกันเลยครับผมครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ กับเจ้า อี สองห้าศูนย์ คันนี้ เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะเนาะ อย่างที่ลูกบอกไป แสนหนึ่งหก นะครับ รถมือเดียวนะฮะ สภาพสวยๆ นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุชนหนักนะครับผม ให้ดูห้องเครื่องกันก่อนนะ รหัส สองห้าศูนย์ แต่คันนี้ใช้เครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับแรงม้าประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าเนาะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด คันนี้เนี่ยขับสนุกประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม เห็นใหญ่ๆแบบนี้เขาทำได้นะ สิบสี่สิบห้า โลลิตร สบายๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า เอ เอ็ม จี Full Option เป็นยังไงรอบคันครับ ดูห้องเครื่องเอี่ยมๆไปแล้ว คราวนี้มาดูสภาพเอี่ยมๆรอบคันกันบ้างครับผม อ่ะ โอเค ไฟหน้าเขาก็จะเป็นทรง แอล อี ดี นะครับ แบบแบบโคมเดียวเนาะพอ Facelift แล้วเป็นโคมเดียว Daylight กับไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลย เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ กระจังหน้า เอ เอ็ม จี นะครับ แบบดาวจมใหญ่ๆนะครับ ชายล่างคลิปโครเมียมสวยๆ ตรงฝากระโปรงก็เป็นโลโก้ Benz แบบนี้นะครับ อ่า Mercedes กับ Benz เป็นชื่อคนนะ Benz เป็นชื่อผู้ก่อตั้ง แล้วก็ Mercedes เป็นชื่อลูกสาวของเพื่อนสนิท เอามารวมกันก็เป็นชื่อยี่ห้อ แต่บ้านเราเรียก Benz ง่ายดี สภาพสวยมากๆ ล้อหน้ามาพร้อมกับยาง สองสามห้า ขอบ สิบเก้า เป็นล้อเดิมโรงงาน ยางปี ยี่สิบ สาม เส้น แล้วก็ปี สิบเก้า เส้นหนึ่ง ดูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ล้อหน้าขวาเป็นยางปี สิบเก้า บอกกันไว้ก่อนเลย เผื่อใครมาดูแล้วจะได้ไม่งงนะครับ งงกันตอนนี้เลย ใช้ว่าเป็นเซตยางปี ยี่สิบ ละกัน สภาพยางยังดีอยู่ กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว Panoramic Sunroof นะครับผม สภาพสีโดยรวมถือว่าสวยมากๆ โอเค ยางหน้า สองสามห้า ยางหลังไซส์ สองห้าห้า นะครับ ตามสูตรยางหลังใหญ่กว่ายางหน้า เพื่อการเกาะถนนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สวยขึ้นด้วยดูสปอร์ตมากขึ้น โคมไฟหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ Badge อี สองห้าศูนย์ นะฮะ ให้ดู ความสปอร์ตคู่ความหรูแบบเต็มๆก่อนครับทางด้านท้ายนะครับ มี diffuser ให้มีชุดแต่งให้ มาดู ที่เก็บของกันดีกว่า นะครับ มันไซส์มันก็ไซส์ประมาณ E-Class เนาะมันก็ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม นะก้านที่ดึงเพื่อที่จะพับเบาะหลังนะครับ ได้สองตอนแยกซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ ยางอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างครบ นี่สภาพตัวถังสวยๆนะครับ ไร้รอยนะฮะ รุ่นนี้ยังไม่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ต้องใช้มือปิดเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูในรถกันครับ คันนี้เป็น smart key แล้วล็อกรถหรือปลดล็อกที่มือจับได้ล็อกรถนะฮะนี่กระจกเขาก็จะพับแบบนี้นะครับปลดล็อกก็แค่สอดมือเข้าไปนะฮะ ก็เปิดได้เลย เปิดเข้ามาก็จะพบกับ การตกแต่งเป็น หนังสีดำนะครับ เดินด้ายแดง นะฮะด้านข้างก็จะเป็นสวิตช์เกี่ยวกับเบาะนะครับ แล้วก็กระจกต่างๆ ยังไงมันก็เป็นจุดเด่นของเบนซ์อยู่ดีอะนะครับ ก็คือ Memory เบาะคู่หน้าได้ทั้งคู่นะครับผม บี เอ็ม มันเมมได้แต่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ ให้ดูรถคูเป้เนี่ย ประตูเขาจะยาวนะครับผม คือมันเข้าออกได้ง่าย เพราะประตูบานมันค่อนข้างกว้างนะครับ คราวนี้มาดูสภาพกัน พวงมาลัย เอ เอ็ม จี สวยๆนะครับ ที่ปรับไฟหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ท Parking Brake จะใช้เท้านะครับ ใช้เท้าซ้ายเนาะ แล้วตรงนี้เป็นตัวปลดล็อกนะครับผม ปลดปลดเบรกมือ เบาะเป็นหนังผสมอัลคันทาร่าครับ สวยๆ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันครับ กุญแจเขาก็เป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้อยู่ แต่พอสตาร์ทแล้วก็พกไว้กับตัวนี่แหละ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เลขไมล์ แสนหนึ่งหกพวงมาลัยเนี่ยก็เป็น multifunction นะครับ เอ เอ็ม จี นะหนังเย็บด้วยด้ายสีแดง มี paddle shift ให้ ด้านขวาก็เป็นคันเกียร์เนาะตามสไตล์ของเบนซ์ที่เกียร์จะอยู่ตรงคอพวงมาลัยด้านขวา ด้านซ้ายเป็นก้านปัดน้ำฝนพร้อมทั้งไฟเลี้ยว ก้านเล็กๆตรงตรงกลางเนี่ยก็คือปรับพวงมาลัยนะ แล้วก็อันล่างจะเป็น cruise control จอกลางสภาพเนียบๆคอนโซลกลางสวยๆนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลสองโซน แล้วก็ ช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ ผมก็จะมี Eco Sport Manual นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุม Command ก็ใช้เหมือนมือถือครับ นึกไม่ออกก็กด back <laughs> นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของที่วางแขนนะครับ สภาพดีๆ สวยๆ กระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ มองข้างด้วย ตัวรถเตี้ย เพราะฉะนั้นเจอรถกระบะยกสูงมา มันก็แยงตาตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ สภาพเก๊ะด้านหน้านะฮะ โอเค สวยๆ มีหลังคาแก้ว ก็ต้องลองเปิดให้สมาชิก KNOW Name ได้ดูกันนะครับ ก็จะเปิดยาวไปแบบนี้เลยครับผมนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งก็เป็นเปิดตัวกระจก เราก็เอาไว้ใช้รับอากาศสดชื่นสดชื่นช่วงหน้าหนาวต่างจังหวัดได้นะครับ การใช้งานสมบูรณ์นะครับ โอเค นั่งข้างหน้าแล้วขาดไปเสียไม่ได้ก็มาพูดถึงเรื่อง feeling การขับขี่กัน คันนี้ก็จะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ช่วงล่างเขาเซตมาให้ มันรับกับการขับความเร็วสูงได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้นิ่มมาก ใช้คำว่านุ่มหนึบนะใช้คำว่านุ่มหนึบ ไม่ได้กระด้าง แต่ก็ไม่ได้นิ่มจนจอลลี่แบร์ขับ แล้วก็เด้งดึงเด้งดึงไม่แบบนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ก่อถนนอัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ก็โอเคนะครับ บางท่านก็ถาม อ้าวแล้วเครื่อง พันแปดร้อย โอเคเหรอ พันแปดร้อย เทอร์โบก็ก็วิ่งได้ สองร้อย หน่อยๆนะฮะ สองร้อย กว่าๆมันก็ทำได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าถนนมันมีหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เขาก็อยู่ช่วงประมาณ เจ็ด วิกว่าๆ แปด วิเพียงพออยู่แล้วครับสำหรับการเร่งแซงกินน้ำมันก็ไม่ได้มากนะครับ แต่ที่สำคัญคือสวยหล่อหรูดูดีนะครับผม เพราะหน้าตาเขายังดูสมัยใหม่อยู่เลย ยังไม่ดูล้าสมัย สองบวกสองที่นั่งเนี่ย เบาะหลังเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปนั่งกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะเข้าไปนั่งเบาะหลังแน่นอนครับ ต้องพับเบาะนะฮะ ก็ทำแบบนี้ครับผม ปึ๊บ นี่แล้วเขาก็จะเลื่อนไฟฟ้ามาให้ข้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างหลังกันครับ ครับผมมานั่งเบาะหลังแล้ว ถ้าตัวสูงมากๆ หัวชนนะครับ แต่ของดุ๊กเนี่ยยังเหลือที่ประมาณ สอง นิ้ว เข่าก็มีประมาณ สิบ เซนนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เบาะคนขับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ยังถือว่านั่งได้โอเค เขาเรียกว่าไม่ได้อึดอัดมาก ถ้าเป็นรถสไตล์สปอร์ตอะเนาะ ก็ถือว่ายังนั่งได้โอเคอยู่ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ ทำมาให้นั่งสี่คนได้เนาะ สวิตช์กระจกไฟฟ้าด้านหลังนี่นะครับผม กดแล้วก็เขาจะเลื่อนลงมาแบบนี้นะฮะ นี่เปิดแต่บานหลังก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งสองบานนะครับ เผื่อไว้รับลมนะครับสำหรับคนหลังโดยเฉพาะ มาดูสภาพเบาะหลังกันสักนิด นี่มีจุดยืดเบาะเด็กให้สองจุดนะครับผม นะ แต่ไม่ได้มีที่วางแขนให้นะ มีเป็น ช่องใส่แก้วน้ำให้ตรงกลางแบบนี้แทนนะครับผมแล้วก็เป็นช่องวางของ นะ ครับ ถ้าไม่มีคนนั่งอยากเก็บของชิ้นยาวๆหรือเพิ่มพื้นที่สัมภาระแน่นอนมันพับเบาะหลังได้เข้าออกก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นะครับแต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่แน่นอนแหละเข้ามานั่งข้างหลังยากเนาะก็ให้นั่งข้างหน้าแล้วกัน ล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ E Coupe ตัวท็อปด้วยตัว Full Option ด้วยไมล์น้อยๆด้วยสภาพสวยๆดูว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้านี่เหมาะกับใครบ้างครับเป็นยังไงกันบ้างครับความเอี่ยมของเจ้า E Coupe คันนี้ทวนกันสักนิดเนาะได้รถปีสิบหกมือเดียวเลขไมล์แสนต้นๆราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็ได้สภาพนี้เลยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี สวยๆจากโรงงานนะครับได้ยางสภาพใหม่ๆมาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นสองบวกสองที่นั่งก็ครอบครัวขนาดเล็กยังใช้ได้นะครับใครที่อยากได้คูเป้ขับหล่อๆแล้วพาเพื่อนนั่งหลังไปด้วยได้ในระยะทางที่ไม่ไกลมากหรือใช้งานสองคนแล้วอยากได้สปอร์ตที่เก็บของได้เยอะเพราะเจ้านี่บอกมันพับได้เจ้านี่ตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยแหละประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับ body ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ดูแลง่ายศูนย์เบนซ์อูเบนซ์มีอยู่ทั่วไปสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยครับน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ได้นะ จัด Finance ก็ถ้าเครดิตดีมากๆก็จัดได้เต็มใครอยากอัปเดตรถใหม่ไปดูได้ในเว็บ i know name dot com เราอัปเดตรถใหม่แล้วก็รถ in stock อยู่ในเว็บ i know name dot com นะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name กันนะครับผมสำหรับวันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ